ตอนนี้นะครับนางหยาดเพชรบอกยังไงครับ นางหยาดเพชรบอกว่าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินจ้าที่เปิดบริจาคเนี่ยก็ไม่ได้เอามาใช้เอง เอาไปให้วัด สรุปมึงจะให้ผมเชื่ออันไหนวะ มาเมามอยหอยหมีนะครับเรื่องนางหยาดเพชรให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับเนาะขอบพระคุณสำหรับข้อมูลจากแฟนคลับที่น่ารักนะครับเด้อที่ส่งมาบอกส่งมาให้ชมนะครับเด้อต้องรอลุ้นกันนะครับว่าตำรวจนะครับจะเรียกยูทูบเบอร์บ้านกกอกไปคุยที่สภ.เต่างอยหรือเปล่าวันพรุ่งนี้นะครับเนาะจากกรณียูทูบเบอร์นะครับไปถ่ายสภาพการเป็นอยู่ของนางหยาดเพชรนะครับนางหยาดเพชรขอถามหน่อยมีชื่อกูด้วยไหมครับ <laughs> สิ่งไหนนะครับที่มันไม่ชัดไม่เจนนะครับเราเกิดเป็นคนนะหยาดเพชรเราอย่าเห่าหอนเด้อ เดี๋ยวเขาจะเรียกเรา เป็นอย่างอื่นเข้าใจปะเข้าใจปะ เห็นเรียกจังเลยนะครับเชฟไข่เชฟอะไรเนี่ยอยากมีผัวเป็นเชฟหรือเปล่าจ๊ะคนดี <laughs> เรื่องแค่นี้นะครับถ้าตำรวจเรียกเชฟยันไปนะครับผมคิดว่าตำรวจเนี่ยคงว่างงานมากๆเลยนะครับเรียนผู้กำกับแล้วก็ท่านรองนะครับประจำสภ.เต่างอยด้วยนะครับหากท่านไม่อยากให้สังคมด่าว่าท่านหิวแสงนะครับให้ท่านหลีกเลี่ยงนางหยาดเพชรนะครับอย่าไปอยู่ใกล้มันนางคนนี้เดี๋ยวมันไปถ่ายเอาท่านลงช่องอีกผมขอถามท่านหน่อยครับถามจริงๆถามจากใจว่าท่านรำคาญนางนี่หรือเปล่าฝากทุกท่านนะครับชมคลิปนี้นะครับแชร์ให้ถึงหูตำรวจด้วยนะครับสิ่งไหนเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยข้ามบ้างนะครับบางอย่างนะครับผมว่ามาตรา157เนี่ยมันเอาผิดท่านไม่ได้หรอกครับปราบปรามมันบ้างนะครับ บอกมันไปเล่นที่อื่นบ้างนะครับท่านรองท่านผู้กำกับลองไปด่ามันหน่อยครับด่าคำเดียวขอให้ด่าคำเดียวอีสันดานหมาไปเล่นหมองอื่นลองสักครั้งหนึ่งนะครับท่านลองจริงๆดูซิมันจะไปฟ้องมันจะไปพูดไปคุยกับท่านหรือเปล่าสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่อยากให้ท่านไปวุ่นวี่วุ่นวายกับนางเนี่ยรู้สึกผมอยากอายแทนครับท่านผู้ชมอายแทนจริงๆนะถ้ามองดีๆนะครับในคลิปนางเนี่ยมันบอกว่าท่านเนี่ยเป็นยศขนาดนี้แล้วนะครับยังอยู่บ้านหลวงอยู่เลยไม้เก่าๆว่าซ่านสังคมนะครับเขาไม่ได้มองว่าท่านพอเพียงนะครับเขามองกลับกันว่าท่านไม่มีปัญญาซะอีกอย่าให้มันไปถ่ายใกล้ท่านเลยนะครับนางนี่นะครับมันจะทำให้ท่านเสียหาย โอ้ยใครเนาะไปแย่มันให้เสียสตุ้งสตังไปทำป้าอีกห้ามถ่ายรูปพะนะโอ้ยสวยเห็นหน้ากูคิ้วปานจี้เกือบแล้ว <laughs> แค่เห็นหน้าผมก็เบื่อแล้วครับท่านผู้ชมคนจริงใจนะครับเวลาพูดนะครับเขาไม่ทำตาลอยลอกแลกลอกแลกไปมาหรอกอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเนาะดูสิครับเวลามันพูดนะครับลูกตามันอยู่ข้างในนะล็อกแลกล็อกแลกหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวก็หลุดออกมาหรอกอีกภาคมึงเอ้ย <laughs> นางหยาดเพชรนะครับตอนที่ไปอ้อนวอนขอผู้ติดตามกับลุงพลนะครับบอกไม่มีทางคนมาหากินบ้างเดือดร้อนไม่มีอาชีพบ้างตอนนี้นะครับนางหยาดเพชรบอกยังไงครับนางหยาดเพชรบอกว่าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินจ้าที่เปิดบริจาคเนี่ยก็ไม่ได้เอามาใช้เองเอาไปให้วัดสรุปมึงจะให้ผมเชื่ออันไหนวะ
พ่อแม่พี่น้อง
ลองย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของตัวเองสมัยนะนางหยาดเพชรเอ้ยมันยังไม่สายนะครับเราอายุจะ60ปีก็ไม่ใช่ว่าเราจะตายง่ายๆถ้าเธอน่ะไม่ไปล้มทับตีนนาทีกับมหามุนีไม่ตายแน่นอน
บ่ได้บ่รู้
<laughs>
ตามตลอด
หัวพุ่นน่ะ
ข่อยว่า
อ๋อ
คักป่าเนี่ยแล้วเพิ่นติดตามมันเป็น FC กว่า
อ๋อ
เขาโตว่าด่ามันน่ะ ด่าซะแต่กับเอียน
ด่าไผ
อีหยังก็ เอ้า อีที่อยู่ไปอยู่วัดหั่นเด้ อีหยัง
อีหยังอยู่วัด โอ้ อี
อีหยังก็แต่ว่าเอิ้นมันนะ
อีหยัด
เออ นั่นล่ะ มันก็เป็นตาซังเด้
เออ
ของแท้
โอ้ย ผู้เจ้าก็ไปไม่เพิ่นเนาะ ข่อยบ่ทันได้ 8 นาทีอยู่
เอาสามก็เอาทอง
โอ้ยเนาะ